ช่องนี้เป็นช่องที่ควรติดตามมากมาก
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับรายการ Rifletv channel นะครับ เย่วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับแมป Temple Park นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสวนสนุกของตัวเอง ถ้าอ่านชื่อแมปผิดอะไรก็ขออภัยนะครับ ตอนนี้ผมก็มีร้านอาหารนะครับ มีอะไรพวกนี้ นี่ มี อืม มีห้องน้ำ มีไอ้นี่ มีที่ชมชมวิว เครื่องเล่นชมวิวนะครับ อืม ต่อไป ไปต่อไปต่อ อืม กลับมาที่เดิมก่อน ต่อไปก็จะเป็นโซนร้านอาหารเต็มไปหมดเลยนะครับ อาหารเรายาวมากเลยเร่งสปีดคลิป โอเค ต่อไปก็จะมีรถไฟเหาะแล้วก็ร้านอาหารอีกเช่นเคยและก็มีเครื่องเล่นถ้วยน้ำชานะครับ มีของขายต่างๆนะครับ อืม เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมรถไฟนะครับ ว่ารถไฟเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นขายอาหารเหมือนกันครับ นี่ มีขายอาหารข้างบนด้วย อืม เสียวกันเลยไม่หลักกินอาหารไปรถไฟผ่านแวบ เนาะ ตั้งใจให้เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ อืม เราก็เดินขึ้นไปอีกปุ๊บ เราก็จะเจอห้องน้ำแบบนี้ แล้วก็เจอร้านขายของ ซึ่งไม่รู้จะทำมาทำไม เพราะว่าทำมันก็เท่านั้น โอเค ต่อไปเราไปดูเครื่องเล่นกันเลยดีกว่า โอเค เราก็มีโซนนี้ มีเครื่อง เครื่องหมุนนะครับ เครื่องหมุน การทำงานของมันก็เป็นประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปเราไปดู ไวกิ้งนะครับ ตรงนี้มีไวกิ้ง อืม ไวกิ้ง ใช่ ตรงนี้ก็เป็นโซนร้านอาหารอีกแล้ว โซนร้านอาหารเยอะจริงๆ ใครมาสวนสนุกนี้ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่อิ่มนะครับ ก็มีเครื่องเล่นม้าหมุนแล้วก็ไอ้ไอ้นั่นแหละ แล้วก็คล้ายๆม้าหมุนแต่เป็นเครื่องบินนะครับ เออ ไปกันต่อ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องชมสวนสนุกนะครับ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องสไลเดอร์ เอาไว้สไลเดอร์ลงมานะครับ อืม น่าจะหมดแล้วมั้ง อ่า ตรงนี้มีเครื่องชมวิวอีกหนึ่งอันนะครับ น่าจะหมดแล้วแหละ อืม น่าจะหมดแล้ว น่าจะหมดแล้ว ไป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  โอเค ตรงนี้ก็เป็นโซนของกินกันอีกแล้ว ว้าว แอปเพก แล้วก็มีห้องน้ำนะครับ อืม นี่ แล้วก็มีทางออกอีกทางหนึ่งนะครับ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาหารอีกแล้ว ว้าว สุดยอด โซนอาหารอีกแล้ว แต่ไม่ค่อยมีคนเดินมานะครับ ตรงเนี้ย และกำลังสร้างอยู่ด้วยนะครับ อืม ก็นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Rifletv ด้วยนะครับ คำถามนะครับ คุณคิดว่าสวนสนุกผมใหญ่มากไหม คอมเมนต์ใต้คลิป สวัสดีครับ บ๊ายบาย